ครับสวัสดีครับผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บแล้วพี่น้องมื้อนี้มา ได้เมนูมาครับผมเป็นกบ นะครับโอ้ยตัวบักใหญ่พี่น้องพูดนะ เบิ่งเด้อโอ้ย สามโตนี่โลหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่า สีมาผัดเผ็ดสู่กิน นะครับผมสีมาผัดเผ็ดกบพี่น้องไปเบิ่งกัน กบโลหนึ่งพี่น้อง ทอด ตัวนี้เป็นสูตรผัดเผ็ดแบบ ทอดเด้อพี่น้องทอดกรอบนะครับ เบิ่งได้เลยครับเบิ่งแล้วเอาไปเฮ็ดขายได้เลยนะครับ แต่อยู่ร้านผมบ่มีขายดอกคานเฮ็ด <laughs> ครับผมเอา เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาเราไปเฮ็ดขายเด้ออาหารขายอาหารปลาอาหารหยัง จะได้สูตรดีผมก็ เฮ็ดให้เบิ่ง นะครับ กบ เฮาฟักเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟักเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ต้องปรุงบ่ต้องหมักอีหยังนะครับผม ใส่น้ำมันหลายๆนะจักหน่อยครับลงทอดโลดนะครับ เอานี่ ทอดเลย ครับ นี่ครับ ทอดให้กรอบเหลืองเลยนะครับพี่น้องนี่ถือว่าจะใส่ได้แล้วครับพี่น้อง ตักพักไว้ครับผม มาครับนี่คือขั้นตอนการผัดครับพี่น้องกระเทียมพริก แกงพริกแกงนี่ ต้องเบิ่งเจ้าดีๆนะครับเด้อต้องหาซื้อเจ้าดีๆหรือตำเองครับคันมีเวลาตำเองจะหอมกว่า นะครับอันนี้คือผม บ่มีเวลาได้ตำนะครับคุณเก็บร้านแล้วนะครับผมก็เอามีพริกแกงที่ ผมคัดสรรอย่างดีนะมันเถอะจากข้าง ร้านเจ้าประจำที่ผมสั่งนะฮะเนี่ย ผัดครับผัดเครื่องแกงให้หอม เคาะน้ำเดือพี่น้องแซ่บ เติมน้ำซุปครับ เติมน้ำซุปเลย ผัดให้หอม นี่ครับ เติมนมครับผม นมข้นจืดนะครับคาร์เนชั่นก็ได้อิหยังก็ได้ครับใส่ลงไปลวก นมโรงเรียนก็ใส่ได้ครับ น้ำตาล ซอสปรุงรส สูตรนี้บ่ใส่ผงชูรสนะครับเพราะว่า ผงชูรสเบิด นี่ครับคน เครื่องนะครับผักก็จะมีใบมะกรูดพริกไทย ขิงกระชายพริกชี้ฟ้าซอย เพิ่มนม นี่ฮะ น้ำปลาเชฟพรสนะครับนิดนึงครับพี่น้องเพื่อหอม โอเค ใส่พระเอกครับ ใส่พระเอกเขาลงไป กบทอดกรอบ ตามด้วย ใบโหระพาปึ๊บ นะครับ จบเรียบร้อยครับพี่น้องเบิ่งสีสัน มาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับได้เมนู ผัดกบครับผมผัดเผ็ดกบ โอ้ เมนูนี้ สุดยอดเด้ เป็นเรื่องพระเจ้าครับคือเรา กระดูกดังกรอบๆ ไม่ต้มแซ่บ ต้มแซ่บงัว โอ้โหลายใหญ่ห่างครับมาหอดก็ใส่เลย กลมกลม น่องมันมองเขาอวยมันนี่ไง สดต้มแซ่บ จาก <coughs> ร้านแม่ม่อน ต้มแซ่บร้านแม่ม่อนปิ้งไก่บันแค้นนะครับต้มแซ่บ ไอ้ไส้เป็นออกมาตอนครับ อันนี้ไม่กินฟรี ผมว่าผมมัก ไม่กินฟรีครับ บ่กินเงิน ผัดเผ็ดกบห้อง แซ่บ นี่ก็เป็นกบเลี้ยงครับ
คือบ่ได้มาเลยเขาไปใส่
คลิปก่อน กินขัวหนู คลิปนี้กิน ผักกบ
จ้าสาดฟองค่อย
ผักตัวยังไง
โอ้ยตัว
ตับกบเบิ่งครับตับกบแบบนี้ ตามเลยครับ
ได้น้ำมันก็จะไปปลูก
มากินนำกันครับพี่น้องมาแซ่บนำกัน สูตรนี้แซ่บครับพี่น้องสูตรนี้แซ่บ รับประกัน มันก็แกล้มก็ได้ เหมือนกับข้าวแห้งดี
เฮ็ดก็ดอกอื่นพูดไว้คือว่าเฮ็ดว่าทั้งหลาย
ต้มแซ่บก็แซ่บ ขอบคุณด้วยครับสำหรับต้ม ร้านเจมอนปิ้งไก่บางแค้น สนับสนุน ต้มแซ่บมาให้กิน
พ่อไปกวดไอ้ไปกวดลูกไป
อะเอาน้ำแม่แม่
พ่อไปกวด
ผู้ใด มากินปิ้งไก่ครับ
ช่วย
ฝากร้านเจมอนเลยนะครับผม
ตัวใจ
อยู่ฝั่งทางโรงเรียน กลับมาได้ทางอุบลก่อนฮอด โรงเรียน สำหรับเซแพ็คว่าแซ่บมื้อนี้ ลาไปก่อนนะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องแซ่บ